แบ่งมาเฮ็ดหยัง
เอาสบายดีพี่น้อง
ขี่มันสิแบ่งมาเฮ็ดหยัง
มื้อนี้
เฮ็ดหยังก็แล้วแต่
เฮาก็อยู่ บ้านท่าแพบ้านลอเรียบสายของ ตรงขามกับ ตรงขามกับบ้านหยังเชียว บ้านหยังก็ บ้านนาเมือง ฝั่งไทยพี่น้อง จังหวัดเขมราฐ ทางเฮานี่ก็แม่น โอ้บ่แม่นจังหวัดเขมราฐ <coughs> อำเภอเขมราฐพี่น้องเอ้ย ตรงข้ามกับอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี ทางนี้ก็แม่นบ้านตาแพ เมืองสกลแขวงสะหวันนะเขต เราไปหาเป็นชายของ เราลงมาหันกับลำเสบักเหียง ตกใส่ของเลยลำเสบักเหียง ปากมันพี่น้อง เอ้ย มื้อนี้ มายามเสี่ยว
เออเจ้าเอา
ได้ยินข่าวว่าเพิ่นได้ปลาหลายพี่น้องเอ้ยมาฮอด
บ่จักเด้
มาเบิ่ง
ก้อยตัวใหญ่ค่ะ
โอ้เพิ่นได้ปลาหลายขนาดนี้
เทละไปแบ่งกันกิน เทแห้งหัน
อันนี้คือเสี่ยวพี่น้องบอกเสี่ยว
เอาไว้แน่
อ่าสบายดีเว้ย
โอ้มันเนาะเสี่ยวมื้อนี้
มันอยู่มัน
คู่มือ กับมันคือกันบ่
มันว่านยังคือ
มันเบิด พี่น้องเอ้ย
บ้านนี้แห้งถือดีบ้าน
โอ้
บ้านอยู่
อันนั้นเมียเพิ่นพี่น้องเอ้ย เจ้เฮาก็มานำกันทีมงานเฮา
แห้งหนาว
มากับเมียคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มานำกันกับเมีย มาบ้านเสี่ยวมื้อนี้มากับผู้ดี พอสิลงไปหาปลาเสี่ยวเขาปลาขึ้นมาก่อนแหละพี่น้องปลาตู้ปลา ตัวบักใหญ่หนึ่งปลาเนี่ยยังปลาโจก โอ้ยสุดยอดเลยมื้อนี้ มากับพลาปากเลยทั้งนี้ก็เต็มกระตา ใส่หม้องมาได้หมาดๆใหม่ๆเลย ทางบ้านท่าแพพี่น้องเอ้ย นี่เสี่ยวก็ได้ สุดยอดเลยหมอนี่หากินมันขนาด หากินมันเนี่ยนี่พ่อเอาเมียสองคนหมดเลยพี่น้อง นี่ก็เมียเพิ่นเนี่ยไปปลดปลาทำกันมาก็ขึ้นมาแต่ของ พายทิบเข่าบักใหญ่หนึ่ง พอดีทีมงานเขาลงไปกับไปปลดปลาซอยบาดเนี่ย โอ้ว่าท่านใจใจห่อนเนี่ยเอาลงต่ำๆยังชุกไว้
เอาไปใส่ไผ่แห้งสีกายลูก
หึ จวดจวด
ไผ่แห้งสีกายลูก
จวดจวดบ่ จำเจ้าไว้ ตัวซอย
ซอยจุซอยจุ ซอยจุปลาเพีย แต่น้ำมึงหำเนาะ
โอ้มันยังไว้เบิ่งนู่นบอกยังไว้
เห็นหยังนะคะ
หากยายายังไว้ดียังไว้
ดองนี่ครับ
โอ้ กระดองคองหักพี่น้องเอ้ย อ่าต้อง
กินกระดอง
เหล่าเบิดแหละเพิ่นสิเอาเหล่ามาตืมใส่อีกนี่ โอ้หักยา กินซ้ำกึกงึกสามเทื่อเลย โอ้สิขอลองเบิ่งได้มั้ย อ่า
ทางนี้บ่ล่ะตก
ไป
เป็นไงแซ่บบ่เลย แม่วะแซ่บแซ่บบ่ปาน
เพ่เขาจะลง
ไผละนอนอยู่อู่
ลูกเคยเจ้าตัว
อะไรมามามา บ่ตาบ่
เออ
ตาตาตา
ไม่จะเข้ากล้องน้ำพ่อบ่เดียว
มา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 กินข้าวกับน้ำพ่อหน่อย
มาตามน้ำท่าแป้งท่าได้เนาะ อันนี้มากัน รถยัง
คือบ่ทันได้แปะปลาตัวนั้นตัวบ่ใหญ่ โอ้มามามากินข้าวเด้อกินข้าวนำกันเด้อ แซ่บๆอ่า
วันนะผมมาตีไก่บักอีหยัง
มันตีไก่บัก
เชฟเฮีย
ตูนบ่
ตุน
ตุนตุนเสียบางอย่าง
ตุนบักขับรถนะ
ลูก พอเพชรที่หมอนะ
ขับรถก็คือว่าขายเสื้อผ้า
เราไปลงตลาด หาเสื้อผ้าเราก็มาแวะเบิ่งเลย
ซื้อเสื้อผ้ามาพอ
อืมปลาเปลี่ยนตัวใหญ่กันนะเนาะ เจาะมึงดูเป็นจะได นมไปบ่ฉีดมัน
คือ
กองเซียวตัวนี้
อันนั้นฮาทาแต่หูผู้สาวซ้ำหน่อยโพดลง
คือกินเคี่ยมกินขมใช่ไหมอ๋อคือคอยคำหน่อยๆหน่อยๆคำใหญ่อยู่บ่
ทำหน่อยจะนะ
อ้าวเดี๋ยวจะไปหาทั้งเมียเขาเนี่ย ให้เรากิน
นี่ก็บอกผัก
ได้ผักนี่มัก ผักกับก็โอ้ยมักเดือก็มีพี่ผัก
โอ้
อีเลิศผักนะหลายแล้วผักนี่เอาไป
ง่ายไปอยู่กูนะ
ครบเลยผักกระโดนผักกระโดนธรรมชาติเนี่ยผักกระโดนเนี่ย เก็บเอาอยู่ในขางเฮือนน่ะ มีใบกอกอีก
แดงเตี้ยนะ
ใบบักบัว โอ้ผักบัวละพา
บักแอว
กินกับ
โอ้ยออกไปแล้วจุ่ม
ผักถือว่าสมบูรณ์เลยผักนี่
เขาได้อยู่บ่ที่นั่งกิน เอาของเนี่ย
ผักสมัยก็มีบ่ บ่เนาะมีแต่ผักกอก
ลอง
แล้วนั่งอยู่พี่แล้วถูกกันจะบอกบ่อันนี้ซุมเฮาเข้ามานะ
มันขึ้นดงดุอยู่ได้ไปหาเองนะ
โอ้โห พอดี เบิ่งลองว่าหัวปลาหรือเปล่าเนี่ย ยังก็กินบ่ได้
แต่สองพันเจ็ด
ลองเบิ่งหัวปลาก่อนเด้อบัดนี้ กินหัวปลา ต้มหัวปลาปลาโจก
แปดปี พูดแล้ว
อืม
เห็ดนะอาบแล้ว
ใช่หล่ะนะ
สีมันนุ่มแซ่บดีปลาน้ำของ ปลาน้ำของมันกำลังจะขึ้นเช่
บ่ให้บ่จืด เห็นก็บ่จืดแล้วแหละ
ซ้ำนี่บ่หน่อยกูหนีแล้ว
อืม
จนตอนจนตัวอยู่ขาย
สีมือไผว่าต้มปลาคือคักแต่ว่า
สีมือข่อยเด้อสีมือสีมือเจ้าภาพสีมือเจ้าภาพ
ฮะ อืมสีมือเจ้าภาพวันนี้พี่น้องเอ้ย
โอ้เมียเขาต้มปลาแสบ
แซ่บน้องเอ้ยเจ้า
แซ่บเฮ็ดหยังกะแซ่บต้มเป็ดชุดนั่นกะแซ่บบ่ละเฮ็ด
อืม
แต่แต่บ่มีแต่ผักขี้ปลาเนาะมันมีผักขี้ปลาใช่ไหมมันบ้า
เฮ็ดกินแซ่บ แต่ว่าผัวเพิ่นนี่หาเก่งเมียเฮ็ดกินแซ่บเหมาะกันขนาด อืม
สันแล้วป้า
อืม สิ กินมาคักนะ
เขาบ่กินบ่เลยหน่อย ใช่
กินต่างหาก
เขายังมากับแตงเนี่ย
มันหาแซ่กับ
อะไรแล้วบ่
แซ่กับปูไปจูบหนัก
อืม
นี่มีน้ำหอมอยู่ที่
นี่เลย ว่ามัน นั่นมันก็ได้ดำด้วยนะท่าน แซ่กับปูก็อยู่
ตามกินบ่แม่ปอ
จัดคนแม่เด่นจัดแม่
อืม
เอาคนแม่ผู้ชุดตีดูแถวแม่ เมียมันบอกมันตีเมียมัน มันตีดู
โอ้ยาเลยพี่น้องอิ่ม อิ่มมากแล้ว หัวเดียวเนี่ยกินหมดจากเบิดละ อืมมีแต่สีนมันในหัวเนาะ อ่าเดี๋ยว โอ้คักไร โอ้แสบหลายพี่น้องเอ้ยมากิน ข้าวบ้านเสี่ยว มายามเสี่ยว คืออยากกินปลาก็ได้กินนี่เลย บรรยากาศตอนตะเวนกำลังจากบ่าย แต่ว่ายังแดดอยู่มื้อนี้ เป็นซอย ซอยหมู่บ้านเพิ่น ลงทางนี้ก็ไปทางคลองก็ได้ ทางแม่น้ำคลอง เข้าไปในสิเป็นกลางบ้าน บ้านใหญ่บ้านนี่ หมู่บ้านนี่สามสี่ร้อยหลังคาแต่ตัวนี้ทางซอยนอกออกมา เป็นเฮือน เสี่ยวเฮา ผมดีขนาดบนกินนี่เขาท่าบรรยากาศ แต่ว่าเฮา กินอิ่ม ตัวนั้น ปลาที่ซอยไว้ เอาไว้เฮ็ดปลาแห้ง เอาโอเคพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย คลิปหน้าเฮาจังสิพาพี่น้อง ไปยามมอง อยู่ใน เซ ลำเซบางเฮียงพี่น้องเอ้ย